ครับสวัสดีครูบาอาจารย์นะครับตามศาสตร์ในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเรื่องของโหราศาสตร์โบราณ หรือหัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์เกี่ยวกับสัญลักษณ์ หรือเอกลักษณ์ที่ลายมือนะครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับศาสตร์การพยากรณ์นะครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดูเส้นนะครับที่เขาเรียกว่าเส้นวาสนาและก็เส้นโชค ซึ่งลักษณะเส้นวาสนาของเราวันนี้นะครับก็จะเกิดขึ้น จากจุดนะครับที่เรียกว่าเนินจันทร์เนี่ยแหละ ก็จะวิ่งเข้าไปนะครับลักษณะตามปากกาที่ผมไล่ไปเรื่อยๆนะครับก็จะตัดในส่วนของเส้นสมอง นะครับแล้วก็ตัดในส่วนของเส้นใจหรือเส้นจิตใจ แล้วก็โผล่ขึ้นไปตรงบริเวณใต้นิ้ว กลางนะครับหรือเนินเสา นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเส้นวาสนานะครับทีนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของเส้นนะครับที่เรียกว่าเส้นโชค เส้นโชคนะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับที่วิ่งแยกนะครับออกจากในส่วนของเส้นวาสนา อันนี้ก็คือเส้นโชคนะครับ ก็จะวิ่งตรงขึ้นไปลักษณะนี้แหละนะครับ แล้วก็ไปหยุดอยู่ใต้นิ้วนางนะครับหรือเนินอาทิตย์นะครับลักษณะเนินนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนี่แหละนะครับส่วนเนินแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับการเงินนะครับ ซึ่งลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นวาสนาและก็เส้นโชคเนี่ยแหละนะครับทีนี้ในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ย ก่อนอื่นนะครับก็จะขอแนะนำเส้นหลักก่อนนะครับเส้นหลักของเรานะครับก็จะมีเส้น มีเส้นชีวิตนะครับมีเส้นสมองแล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยแหละนะครับเส้นชีวิตจะพูดถึงเรื่องของชีวิตเนี่ยแหละนะครับ เส้นที่ดีนะครับเส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ถ้าเส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับก็จะมีลักษณะนะครับ ที่เป็นเกาะเป็นโซ่นะครับขาด ต่างๆนี่แหละถือว่าไม่ดีทีนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของเส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับเส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับยกตัวอย่างนะครับก็จะมีลักษณะของเส้นตัดขวางแบบนี้ นะครับตัดขวางเส้นชีวิตนะครับเส้นตัดขวางเส้นชีวิตแบบนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับอุปสรรค นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกับเราได้นะครับตามช่วงอายุเขาบอกว่า ตั้งแต่เกิดมานะครับจนถึงสิ้นสุดตรงข้อมือนะครับเจ็ดสิบปีครึ่งหนึ่งของเส้นชีวิตนี่สามสิบห้า ทีนี้เราก็มาดูเรื่อยๆนะครับว่าลักษณะของเส้นชีวิต จุดที่มีการตัดเนี่ยตัดขวางเนี่ย นะครับช่วงไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคช่วงนั้น อันนี้ก็คือจุดที่ไม่ดีจุดแรกจุดที่สองทีนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของเกาะที่เกิดขึ้นลักษณะนี้นะครับเกาะที่เกิดขึ้นนะครับหมายถึงอะไรนะครับเกาะที่เกิดขึ้นก็จะหมายถึงลักษณะโรคภัยไข้เจ็บโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตนะครับโรค ทั้งหลายนี่แหละที่อยู่ระบบช่วงท้องของเราเอาง่ายๆนะครับถ้าเป็นเกาะนะครับ สามทีนี้ ลักษณะเส้นนะครับที่วิ่งมาลักษณะนี้นะครับแล้วก็เส้นไม่ต่อกันเอาง่ายๆก็คือเส้นขาดหรือเบี่ยงๆกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วเวลาไล่อายุไล่ยังไงก็เหมือนเมื่อกี้นะครับเริ่มแรกก็คืออายุก่อนที่เราจะเกิดมาใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเจ็ดสิบทีนี้ครึ่งหนึ่งสามสิบห้าทีนี้ก็ไล่ได้นะครับช่วงไหน ที่ลายมือขาดนะครับอุบัติเหตุแต่ถ้าดีนะครับเขาก็เขาก็จะมีเส้นนี้แหละ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับหรือเส้น เส้นป้องกันคุ้มครองเนี่ยแหละถ้าอยู่ตรงเส้นขาดนะครับมีเส้นค้ำเขาเรียกว่าเส้นค้ำก็พูดได้นะครับเส้นค้ำเส้นนี้อยู่ข้างๆจุดที่ นะครับเส้นขาดก็หมายถึง อุบัติเหตุนะครับมีแต่ว่าอาจจะแคล้วคลาดปลอดภัยได้นะครับอันนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับทีนี้เส้นที่สองเส้นสมองจุดกำเนิดเหมือนกันนะครับระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านมา เส้นสมองเขาบอกว่ายิ่งยาวยิ่งดีเหมือนกันนะครับปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีแต่ว่าเส้นสมองที่ไม่ดีก็จะเป็นลักษณะเส้นที่ขาดหรือเป็นเกาะเหมือนกันนี่แหละนะครับแต่ถ้าเส้นที่ยาวมาแบบนี้นะครับก็จะถือว่า สมองของท่านนะครับ ถือว่ามีความเฉลียวฉลาดรู้เท่าทันคน เส้นที่สามนะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจเส้นนี้นะครับ ปลายเส้นเนี่ยถ้าวิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัส หรือใต้นิ้วชี้นะครับแสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะครับมีโอกาสนะครับที่จะ ประสบผลสำเร็จนะครับเป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้าเพราะว่าลักษณะ ใต้นิ้วชี้นะครับเนินนี้เขาเรียกว่าเนินพฤหัสเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีทีนี้ถ้ามีเส้นเส้นนี้วิ่งเข้าไปก็ถือว่าดีนะครับมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้า ทีนี้มาดูเส้นวาสนากับเส้นโชคนะครับเส้นวาสนาที่ขึ้นจากเนินจันทร์นะครับวิ่งมาตัดในส่วนของเส้นสมองตัดในส่วนของเส้นใจแล้วก็หยุดอยู่ตรงบริเวณใต้ นะครับ นิ้วกลางของเราเนี่ยนะครับหรือเนินเสาเนี่ยจุดที่สองเส้นโชคนะครับวิ่งตรงขึ้นมาหยุดอยู่ตรงบริเวณใต้นิ้วนางนะครับหรือเนินอาทิตย์ทีนี้ผลรวมสองจุดนี้นะครับการพยากรณ์เป็นยังไงเขาบอกว่าการพยากรณ์ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยนะครับมั่งคั่งร่ำรวย สองนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งเศรษฐี นะครับสาม เขาบอกว่ามีหน้าที่การงานที่ดีนะครับลักษณะ ลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับข้อที่สี่นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับทรัพย์สินที่บริบูรณ์นะครับข้อที่ห้านะครับเขาเรียกว่า มีดวงเรื่องของความรัก นะครับข้อที่หกเป็นสัญลักษณ์ V Victory นะครับก็คือรวยสถานเดียว ข้อที่เจ็ดนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับ ข้อที่แปดนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเกียรติยศ นะครับข้อที่เก้านะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเนี่ยนะครับ เพราะว่าลักษณะเนินเส้นที่วิ่งขึ้นมาตรงเนิน นะครับใต้นิ้วก้อยใต้นิ้วนางเนี่ยนะครับก็จะเป็นเนินอาทิตย์เกียรติยศเกี่ยวกับชื่อเสียง ข้อที่สิบนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับก็จะเรียกว่ารวยสถานเดียวนะครับข้อที่สิบสอง นะครับการได้รับมรดกตกทอดจากพ่อแม่หรือปู่ย่าตายาย นะครับข้อที่สิบสามนะครับเขาเรียกว่าพ่อแม่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นที่เป็นมงคลนะครับอย่างยิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ